ธรรมสายกลางโดยแท้ เมื่อพวกเราเห็นว่ามันไม่ได้มีหรอกซ้าย มันไม่ได้มีหรอกขวา แล้วมันก็ไม่ได้มีตรงกลางด้วย เห็นแบบนี้ได้เมื่อไหร่ เห็นด้วยความรู้แจ้งภายในว่ามันมีขึ้นมาเพราะเราคิด พอมองลงไปแล้วความคิดนี้มาจากไหน ความคิดก็เกิดมาจากความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ มองลงไปในความคิด ความคิดก็คือความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ความคิดมันไม่ได้มีตัว มันไม่ได้มีรูปลักษณ์รูปร่าง เห็นมันได้แบบนี้เมื่อไหร่ มันก็ยึดอะไรไม่ได้ เมื่อมันยึดการให้ค่าไม่ได้แล้ว ก็นั่นแหละมัชฌิมาปฏิปทา มันไม่ให้ค่ากับสิ่งใด มันมีแต่การปรุงแต่งที่มันปรุงของมันไป แต่มันไม่มีผู้ไปปรุง มันไม่มีผู้ไปถือครอง อันนี้พูดแบบแบ่งแยกให้เห็นว่า มันมีการปรุงแต่ง แต่มันไม่มีผู้ไปถือครอง เพื่อให้เข้าใจ อ๋อ ผู้ไปถือครองไม่มี การปรุงแต่งก็เลยปรากฏสลายตามเรื่องของมัน นี่คือพูดให้สัตว์โลกได้เข้าใจ ให้มนุษย์ได้เข้าใจ ได้ อ๋อ เข้าใจแล้ว รู้แจ้งแล้ว แต่รู้ไหมความรู้นี้ ยังเป็นความรู้ของ เรียกว่าสาวก เรียกว่าสาวก เรียกว่าผู้ที่รู้ตาม มันไม่ใช่ความรู้ที่สมบูรณ์ เมื่อเรายังคงอาศัยความรู้แค่นี้อยู่ มันก็ยังคงวุ่นวายอยู่ ความรู้ที่สมบูรณ์คืออะไร เรียกว่าองค์ความรู้แห่งปัญญา เรียกว่าความรู้แจ้งแห่งธาตุบริสุทธิ์แห่งจิตเราเนี่ย คืออะไร คือความรู้แจ้งว่า สิ่งเนี้ยมันไม่ใช่เสียงอ่ะ มันไม่ใช่เสียงเลย และมันก็ไม่มีผู้พูด มันไม่มีผู้ฟัง มันไม่มีอาการใดๆ มันไม่มีการเคลื่อนเลย มันไม่มีอะไรเกิดเลย มันไม่มีอะไรตั้งอยู่เลย มันไม่มีอะไรแตกสลายเลย มันไม่มีอดีต มันไม่มีอนาคต และมันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันมีปัจจุบัน มันไม่สามารถที่จะเอากาลเวลาอะไรมาระบุถึงมันได้เลย เพราะมันไม่มีกาลเวลา และมันไม่มีระยะทาง มันไม่มีการปรุงใดๆเลย มันคือความบริสุทธิ์เพียวๆอย่างเดียวเลย นี่คือลักษณะที่มันได้รู้แจ้งในทุกสรรพสิ่ง